สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับป้ามุ้ยอีกทีนะคะ วันนี้จะมาคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องการปลูกทุเรียนที่เริ่มปลูก ว่า มือใหม่หัดปลูกทำไมปลูกทุเรียนแล้ว พอลงดินไปแล้วมันมีการชะงัก โดยการที่ว่าต้นมันไม่โต มันเกิดจากสาเหตุใดเนาะอันนี้ต้นนี้ที่ปลูกไปอยู่ประมาณ ปีกว่า ต้นนี้นะคะกำลังยอดอะไรกำลังแตก เดี๋ยวเราจะถามผู้รู้ วันนี้โจ๊กมุ่ยคุยกันก็คือถามกับตันโจ๊กเกี่ยวกับการว่าการปลูกทุเรียนเริ่มปลูกตั้งแต่แรกเนี่ย ปัญหาอะไรสำคัญที่สุด ตั้งแต่เรื่องการวางระบบน้ำ การปลูกเลือกกล้าพันธุ์ และทำยังไงถึงปลูกต้นถึงถึงจะโตนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกับพี่โจ๊กได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับของสวนกัปตันพันธุ์เกษตร
อืม
อันนี้สวนของเราเองครับ เป็นสวนใช้สำหรับศึกษา ผมเรียกสวนศึกษาสวนสาธิต ในในแปลงนี้ก็จะมีต้นเพิ่งปลูกปลูกหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีไล่จนถึงสิบห้าปีที่เราดูแลอยู่
อืม
แต่วันนี้ผมจะเน้นเรื่องต้นเล็กแล้วกัน
อือฮึ
นะครับ วิธีการเลือกกล้าพันธุ์ก่อนเลยดีกว่าเนาะที่ประมุยเกริ่นมาเมื่อกี้มีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
จ้ะ จ้ะ ใช่
กล้าพันธุ์นะครับ วิธีการเลือกหนึ่งผมไม่แนะนำให้เอาต้นใหญ่มาปลูกเลยอ่ะผมบอกเลยจากใจครับ การที่เราเอาต้นใหญ่มาปลูก สิ่งที่เราจะพบเจอคือรากรากแก้วครับเขาจะขดเป็นวงกลม
อืม อืม
สรุปพอเราเอาไปปลูกเสร็จปัญหาเดิมคือนั่งแท่นเคยได้ยินเนาะที่ชาวสวนทุเรียนชอบพูดโอ๊ยทุเรียนนั่งแท่นตายไม่ตายโตไม่โตยืนงงยืนมึน
อืมไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยเพราะไปไม่ได้ไงรากเขาก็ขดอยู่อย่างเงี้ยไปไม่ได้สุดท้ายพอเราตัดตัดเสร็จปุ๊บถ้าต้นใหญ่ตัด
อืม อืม
มันก็เท่านั้นเหมือนมันจะดีแต่ไม่ดีครับเพราะรากแก้วเขาไปต่อไม่ได้ถึงเราตัดก็ไปต่อไม่ได้มีแต่รากแขนง
อืม อืม ควรจะปลูกประมาณกี่เซนพี่โจ๊ก
ถ้าปลูกนะ
ต้นที่เริ่มเลือกอ่า
ผมแนะนำสักประมาณร้อยเซนขึ้นไป
อืม
นะครับขอร้อยเซนขึ้นไปแล้วถุงที่ใส่ไม่ควรเป็นเบอร์เก้าผมบอกเลยนะส่วนมากจะเจอถุงเบอร์เก้าถุงเล็กแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนดิน
อืม อืม
อันนั้นรากก็ขดเหมือนกันเพราะบางทีเราเราร้านค้าเนาะที่เราแปลพันธุ์มาเขาตั้งบนดินดินมันแข็ง รากมันมันมันเจาะถุงไม่ได้อยู่แล้วมันก็เต็มที่อยู่แล้วมันก็จะขดอยู่ในถุง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาถุงเบอร์สิบสองที่เขาเปลี่ยนดินใหม่สังเกตครับรากถ้าเรามองนะเวลาเราปลูกเราเรากรีดถุงออกมา รากมันจะขาวไอ้รากที่มันเกาะอยู่ขอบถุงจะขาวเพราะว่ารากเขาพร้อมเดินนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ เราปลูกแนะนำให้ยกโคกยกสูงยกต่ำได้เหมือนกันขออย่างเดียวอย่าให้น้ำท่วมขังได้นะครับ
อืม
ขุดหลุมแค่ฝ่ามือเดียวนะครับความกว้างแค่พอ เอาถุงลงไปได้
อืม
สำคัญสุดนะครับพอเราลงเสร็จปุ๊บจะต้องเหลือเห็นสังเกตนะครับเวลาลงจะต้องเหลือโคนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมผมจะคุยให้ดูจะมีโคนเก่าอยู่ที่เป็นรอยต่อของเป่งพันธุ์
อืม
อ่าเราลงเสร็จเราเรากบแล้วเราเหยียบด้านข้างให้แน่น
อืม
เน้นนะครับด้านข้างไม่ใช่ไม่ใช่ที่โคนต้นนะดินที่เรากบใหม่ด้านข้างต้องแน่นเพื่อให้เขายึดรากใหม่ได้
อืม
ส่วนมากจะพลาดกันตรงนี้ครับกบมิดเลยตาย
อืม
กบลอยรากก็กินอาหารไม่ได้ตาย
อืม
นะครับเรากบพอดีเหลือสักประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้จากปากถุงแล้วเอาดินขึ้นมาทำเป็นนมสาวเอานมสาวนะครับนมคนแก่ไม่เอามันจะเหี่ยว
อืม อืม แล้วการให้น้ำอ่ะพี่โจ๊ก
การให้น้ำครับชช่วงปลูกใหม่ๆนี้สามารถให้ได้ทุกวันนะครับแต่เริ่มต้นอย่าเพิ่งรีบใส่ปุ๋ยเพราะรากยังไม่ชิมดิน
อืม อืม อืม
รากยังไม่ได้กินดินใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยไปเขาก็ไม่ได้กินอยู่ดี
ประมาณกี่นาทีพี่โจ๊กเริ่มที่ปลูก
เริ่มปลูกแนะนำไปสามสิบครับสามสิบนาทีวันเว้นวัน
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงใหม่ๆฟ้าแดดแรงๆอากาศร้อนหลีกเลี่ยง sunburn เราสามารถขึ้นในทุกวันแต่ขอให้ขึ้นช่วงเช้าจะดีที่สุด
อืม อืม
อย่างที่สองพอพูดถึงต้นพันธุ์เสร็จปุ๊บเราตัดรากขดเสร็จอะไรเสร็จลงอย่างที่บอกปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่แต่เราจะเน้นการบำรุงทางใบ เห็นไหมครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยจะสังเคราะห์แสงด้วยใบครับอาหารทางรากกินเต็มที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือทางใบหมดเลยนะครับด้วยที่รากเขาเป็นรากลอยเป็นพืชรากลอยจะอยู่ด้านบนเท่านั้นรากอากาศ
แล้วการแต่งกิ่งอ่ะพี่โจ๊กประมาณเราปลูกไปแล้วเนี่ย ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่ว่าเราจะต้องแต่งกิ่งเขา
ถ้าเป็นทุเรียนเล็กผมจะแต่งกิ่งแค่ปีละครั้ง
อืม อืม
ผมบอกเลยผมจะไม่แต่งเยอะการแต่งเยอะทำให้เขามีโอกาสชะงักช็อก เพราะว่าทุกครั้ง
ไม่มีไม่มีใบลงครัว
อ่าที่โรงครัวน้อยก็เป็นส่วน
อืม
บางทีเราตัดอ่ะมันมีการสะเทือน บางทีรากเขายังเพิ่งเกาะดินใหม่ๆยังไม่แข็งในปีแรกนะครับ
อืม อืม
คนไม่รู้ก็หวดเลยตับตับตับ พอสับหมดคราวนี้รากสะเทือนปุ๊บต้นชะงักเลย
อืม
เขาเรียกว่าช็อก เป็นระยะเวลาสองสามเดือนกว่าจะคืนแต่ถ้าเกิดเราแต่งนะครับอ่ะผมก็จะเน้นคือหนึ่ง
อืม
มันจะมีต้นประธานหลักใช่ไหมครับแล้วก็กิ่งที่เราจะเอาลูก แล้วเราแนะนำให้แต่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเห็นไหมครับ
อืม
ส่วนออกจากต้นมาเราห่างมันสักคืบหนึ่งเนี่ยแขนงข้างเราออกได้เพื่อให้ต้นโปร่งเวลาฉีดยาละอองยาจะได้เข้าถึงแมลงจะได้ไม่เข้าไปหลบครับอันนี้
อืม
แล้วก็ช่วงช่วงที่ปลูกใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเลยดีกว่าผมแก้ปัญหาให้เลยตอนนี้ปัญหาที่ทุเรียนนั่งแท่นปลูกแล้วนิ่งไม่โตภายในปีแรกวิธีการแก้คือหนึ่งเราต้องคายประจุดินครับ
อืม <clears throat> อืม
คายประจุดินคายและธาตุในดินโดยเฉพาะผมเนี่ยจะใช้สารพวกฮิวเมตฮิวมิก ตัวเนี้ยมันจะมีธาตุอาหารสมบูรณ์มันจะเป็นอินสารอินทรีย์ที่จะช่วย
ปรับสภาพเนาะ
ฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนดินโพรงมีอากาศรากมันก็จะออกเดินทางกินอาหารได้ไวขึ้น พอกินปุ๊บจะเห็นครับรากเขาจะต่ออันนี้เขาเรียกนะฮะดูนะครับจะไม่ใช่ยอดเดียวเนี่ยผมให้ดูเลยจะออกเขาเรียกทุกข้อเห็นไหมครับทุกข้อ ทุกข้อทุกข้อทุกข้อแล้วแตกออกมาอีกโอ้โหเห็นไหมครับเยอะเขาเรียกแตกงงอย่างเงี้ยคือรากเดินดี
อืม อืม
ยอดเดินดีถ้าอย่างเงี้ยแปลว่ารากเขากินแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยพวกอินทรีย์เคมีได้หกสามสาม เก้าสามสามหรือถ้าจะเร่งช่วงใบที่เป็นหางวัตถุใหญ่ให้ใส่สูตรเสมอครับใบจะสวยมาก
สรุปคือหลักสำคัญคืออันดับหนึ่งคือการเลือกกล้าพันธุ์เนาะ
ใช่เลือกเก้าพันก่อน
อ่า แล้วก็การวาง
การปลูกเวลาลงหลุม
การปลูกอ่า
ไม่แนะนำให้เอาอะไรรองก้นหลุมจะดีที่สุดถ้าเกิดเราเอาพวกฟาง
อืม
หรือพวกอินทรีย์วัตถุรองก้นหลุมปุ๊บถ้าพวกอินทรีย์วัตถุมันย่อยสลายหมดเมื่อไหร่ปุ๊บดินจะเป็นโพรง
อืม
พอเป็นโพรงเสร็จดินจะมับตัวยุบลงไปสรุปต้นเราแทนที่จะอยู่ที่สูงกลับกลายเป็นแอ่งน้ำท่วม
ละลอย ยุบลงไปอ๋อ ใช่
น้ำท่วมขังรากเน่าครับ นี่แหละจุดจุดเกิดเลยครับ นี่สำคัญมาก
วันนี้ก็ขอบคุณพี่โจ๊กเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเคล็ดลับต่อไปในอ่า คลิปคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ติดตามก้าวใหม่การเกษตรนะคะ ได้ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ จะมีสาระสำคัญที่พอจะแนะนำ จาก คนที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆเนาะหรือว่าชาวสวนที่อยากจะรู้เคล็ดลับตรงนี้ ก็จะมี คำถามเข้ามาก็ติดตามแล้วก็ทิ้งไว้ในเพจเราได้หรือใน YouTube
ก็เอาเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
อ่า
ใครมีปัญหา ปัญหาทุเรียนไม่มีที่ปรึกษาแนะนำครับ ทักเข้ามาที่แชทเพจได้เลยก้าวใหม่การเกษตร
น่าใช่
เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ตอบให้ครับ ก็วันนี้เราก็ลาแค่นี้เนาะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่โจขอบคุณค่ะไปก่อนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย